คำถามหนึ่งซึ่งได้ยินได้เจอค่อนข้างบ่อยนะ ก็คือทำยังไงถึงจะหายโกรธ ที่จริงการมีคำถามนี้อยู่ในใจเนี่ย ทำยังไงถึงจะหายโกรธ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะของการที่จะจัดการกับความโกรธที่เกิดขึ้นในใจตน เพราะว่ามันแสดงว่าเห็นว่าไอ้ความโกรธนี่เป็นปัญหาที่ต้องจัดการ หลายคนแม้จะมีความโกรธเป็นนิด แต่ว่าก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาอะไรสักหน่อย ถ้าไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหา ก็ไม่มีความคิดที่จะแก้ไขจัดการกับความโกรธเหล่านั้น คนที่อยากจะให้ความโกรธมันบรรเทาเบาบางไปจากจิตใจเนี่ย ก็เพราะเห็นว่ามันเป็นปัญหา อันนี้แหละก็ทำให้หลายคนเป็นทุกข์นะ รู้สึกแย่กับการที่ปล่อยให้ความโกรธนี่มันรังควานรบกวนจิตใจ หรือว่าได้ระบายความโกรธจนกระทั่งทำอะไรที่ไม่เหมาะสม ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าทำยังไงจะหายโกรธ จริงๆเนี่ยไม่ต้องทำอะไรหรอกนะ ความโกรธมันก็จะหายไปอยู่แล้วล่ะ มันเป็นธรรมดานะของทุกอารมณ์และทุกสิ่งนะ ก็คือมันไม่จีรังยั่งยืน ความโกรธนะเมื่อกองไฟ มันลุกไหม้ แม้มันจะเป็นกองใหญ่แค่ไหน แต่ว่าถ้าไม่ทำอะไรกับมันเลยนะ สุดท้ายมันก็ดับไป ไม่ทำอะไรกับมันก็หมายความไม่เอาฟืน ไม่เอาเชื้อ ไม่เอาน้ำมันไปราด ปล่อยมันอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวมันก็ดับไปเอง ให้ความโกรธเนี่ย แม้เราไม่ทำอะไรกับมันเนี่ยนะ มันก็จะดับไปเอง แต่ปัญหาคือความมันจะดับนี่ มันก็สร้างความเสียหายไปเยอะแล้ว คำถามจริงคือว่าทำไงถึงจะทำให้ความโกรธมันหายไวๆ ก่อนที่มันจะผลักให้เราทำในสิ่งที่ไม่สมควรออกไป ก็คือด่าว่าเสียดแทง บางทีก็ใช้กำลังใช้ความรุนแรง อาจจะทำลายข้าวของ หรือบางทีทำร้ายร่างกายเขาด้วยซ้ำ หลายคนก็เป็นทุกข์เพราะเหตุนี้แหละ แต่ว่าเวลาใหม่ๆเนี่ยคนที่เผลอทำสิ่งเหล่านี้ออกไปเนี่ย ไอ้การที่จะทำให้ความโกรธนี่มันหายไปง่ายๆเนี่ยหรือหายไปโดยไวก็ทำได้ยากนะ นั้นสิ่งที่สามารถจะทำได้ง่ายกว่าก็คือว่า ในขณะที่ความโกรธมันยังเผาผลาญใจหรือว่ามันยังเกิดความรุ่มร้อนในจิตใจนี่ก็ ควบคุมกายวาจาของตัวไว้ก่อน ควบคุมกายวาจาของตัวไว้ก่อน แม้จะยังไม่หายโกรธนะแต่ว่าก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยหลุดปากด่าออกไป หรือว่าไม่ปล่อยให้มือไม้เนี่ยนะมันทำอะไรไปตามหน้าของความโกรธ บางทีก็ใช้กำลังใช้ความรุนแรงอาจจะทำลายข้าวของ หรือบางทีทำร้ายร่างกายเขาด้วยซ้ำนะ ควบคุมกายวาจาของตัวไว้ก่อน อันนี้คืออย่างแรกที่ควรทำเลยสำหรับคนที่เป็นคนเจ้าอารมณ์ขี้โกรธเนี่ย อย่างแรกที่ควรทำหรือว่าต้องทำเลยทีเดียวนะคือว่า คุมกายวาจาเนี่ยไม่ให้ทำในสิ่งที่ไม่สมควรออกไป ซึ่งจะต้องทำให้ตัวเองเนี่ยมาเสียใจในภายหลัง ถ้าจะให้มันหายโกรธทันทีมันยากนะแต่ว่าอย่างน้อยก็ไม่หลุดปากด่าออกไป ไม่หลุดปากพูดอะไรที่มันเลวร้ายออกไป แล้วก็ไม่ปล่อยให้มือไม้มันสร้างปัญหานะให้กับผู้อื่น อันนี้ก็ต้องอาศัยความอดทนนะ ต้องอาศัยความอดทน แต่บางคนเพราะว่าเนี่ยโอ้มันทำยากนะคุมกายคุมวาจาเนี่ย ถ้าคุมไม่ได้นี่ก็สิ่งสุดท้ายที่ทำได้นะคือว่า พาตัวออกไปให้ไกลจากเหตุการณ์หรือว่าบุคคลนะที่เรากำลังโกรธอยู่ พาตัวออกไปให้ไกลจากเหตุการณ์หรือว่าบุคคลนะที่เรากำลังโกรธอยู่ พอคืนอยู่ใกล้ๆนะมันก็อดไม่ได้นะที่จะพูดไม่อดไม่ได้ที่จะทำอะไรที่แย่ๆออกไป เวลาโกรธนี่มัน มันมีพลังที่ทำให้เราอยากจะทำอะไรมากมายนะ แต่แทนที่จะทำด้วยการตอบโต้คนที่อยู่ข้างหน้าเรา ไอ้การที่พาตัวเดินออกไปจากที่นั้นมัน มันน่าจะง่ายกว่า มันน่าจะง่ายกว่าที่อยู่เฉยๆแล้วก็อดกลั้น ข่มใจหรือว่าข่มวาจาข่มกายเอาไว้ อันนี้พอพอทำสิ่งเหล่านี้ได้ ได้บ่อยขึ้นได้ดีขึ้นนะต่อไปก็ มาจัดการกับอารมณ์ มาจัดการความโกรธที่เกิดขึ้น จัดการความโกรธที่เกิดขึ้นทำยังไงนะ ก็ดึงจิตเนี่ยนะมาอยู่กับสิ่งอื่นแทน ดึงจิตมาอยู่กับสิ่งอื่นแทน มาอยู่กับลมหายใจของเรา หรือว่าดึงจิตมาอยู่กับความรู้สึกตัว กลับมารับรู้กายเนี่ย แค่กระดิกนิ้วก็ได้ หรือคลึงนิ้วก็ได้ ให้การที่มารับรู้กายเนี่ยมันก็ช่วยได้มากนะ เพราะว่าถ้าไม่หางานอื่นให้จิตทำนะ จิตมันก็จะไปจดจ่ออยู่กับคนที่เราโกรธ หรือว่าเหตุการณ์พฤติกรรมที่ทำให้เราไม่พอใจ ใจมันไปจดจ่ออยู่กับเหตุการณ์หรือบุคคลที่ทำให้เราโกรธนี่นะมันก็ยิ่งเท่ากับเหมือนกับไปเติมเชื้อเติมฟืนให้ความโกรธเนี่ยมันรุนแรงมากขึ้น ความโกรธนี่มันมันไม่จีรังก็จริงนะ ที่จริงมันดับทุกขณะเลย เกิดแล้วก็ดับแล้วก็เกิดแล้วก็ดับ แต่ถ้าไปจดจ่ออยู่กับความโกรธก็เหมือนกับไปเติมเชื้อเติมฟืนให้ความโกรธเนี่ยเกิดแล้วก็ดับแล้วก็เกิดแล้วก็ดับแล้วเกิดแล้วก็ดับแล้วก็มันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเราดึงจิตออกจากบุคคลหรือเหตุการณ์หรือการกระทำที่ไม่ถูกใจเราเนี่ย มาอยู่กับลมหายใจเนี่ย หายใจเข้าลึกๆนะหายใจออกยาวๆหรือว่าดึงจิตกลับมารับรู้กายเนี่ย มาอยู่กับความรู้สึกตัว กระดิกนิ้วก็ได้หรือคลึงนิ้วก็ได้ มันก็ช่วยได้นะ ว่าใหม่ๆนี่มันทำได้ยากมากเลย เพราะว่าจิตเนี่ยมันจะหวนกลับไปหาอารมณ์โกรธนะ หวนกลับไปหาคนที่ทำให้เราโกรธหวนกลับไปหาการกระทำและคำพูดของเขาที่ทำให้เราโกรธ มันมีแรงดึงดูดมาก ทั้งที่เราไม่ชอบความโกรธนะแต่ตอนนั้นความโกรธมันมีรสชาติมาก มันเหมือนกับว่าจะสิงนะ เข้าสิงเราทีเดียวนะไอ้ตัวผีโทสะเนี่ยเข้าสิงเรา ถ้าหากว่าไม่ไม่ละความสนใจเนี่ยออกจากสิ่งนั้นเนี่ยมาอยู่กับสิ่งอื่นแทนเช่นอยู่กับลมหายใจนี่หรือว่าดึงจิตกลับมารับรู้กายเนี่ย ความโกรธก็มีแต่ลุกลามมากขึ้น ลมหายใจนี่ก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งนะที่สามารถจะช่วยเราได้ทุกโอกาสนะเพราะมันอยู่กับเรามาตลอด และมันก็มีพลังนะในการที่ทำให้ใจเราสงบเย็นด้วย ใจเนี่ยเมื่อหันมาอยู่กับลมหายใจหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆแล้วถ้าดีนี่ก็ภาวนาไปด้วยนะพุทโธพุทโธเนี่ย ถ้าหางานให้จิตทำแบบนี้เนี่ยมันก็จะค่อยๆละจากอารมณ์โกรธหรือละจากเหตุการณ์บุคคลที่เราไม่พอใจเนี่ย หายใจเข้าลึกๆหายใจยาวๆเนี่ยนักสิบครั้งเนี่ยให้ลมหายใจถ้าเราเอาใจใส่ลงไปนี่มันกลายเป็นลมวิเศษนะ ลมธรรมดาเนี่ยถ้าเราเอาใจใส่ลงไปเนี่ย แทนที่จะหายใจแบบหายใจรถทิ้งหายใจรถขว้างนี้ เอาใจใส่ลงไป มันจะกลายเป็นลมวิเศษนะนะที่ช่วยนำความเย็นความสงบเนี่ยมาสู่จิตใจนะที่ร้อนที่ว้าวุ่นได้ เวลามีความหนักอกหนักใจเนี่ยไอ้ลมวิเศษมันก็ช่วยปัดเป่าสิ่งที่ทำให้หนักอกหนักใจให้ใจนี่มันเบาบางลงโปร่งเบา อะไรที่มันบีบคั้นใจนะลมวิเศษก็ช่วยทำให้ใจนี่มันโปร่งโล่งมากขึ้น อะไรที่เผาลนใจอย่างความโกรธเนี่ยลมวิเศษมันก็ช่วยทำให้ใจนี่เย็นลง แต่มันจะไม่เร็วหรอกนะ โอ้ยใหม่ๆนี่มันทำได้ยากมากเลย เพราะว่าจิตเนี่ยมันจะหวนกลับไปหาอารมณ์โกรธนะ วิธีนึงที่ช่วยได้นะคือการกลับมาดูร่างกายของเรา มาดูร่างกายของเราว่าไอ้ตอนที่โกรธเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นกับร่างกายของเรา ดึงจิตเนี่ยหันมาสนใจว่าไอ้ตอนที่โกรธเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นกับร่างกายของเรา มันไม่ใช่แค่ลมหายใจที่ถี่สั้นหรือลมหายใจที่เหนื่อยหอบบางทีก็มีสังเกตได้นะหัวใจมันเต้นเร็วนะ หรือว่ามือไม้เกร็งบางทีท้องเกร็งบางทีหน้านิ้วคิ้วขมวด ลองสแกนร่างกายของเราดูนะสำรวจร่างกายของเรา นะ ไอ้การที่เรามาสำรวจร่างกายของเราแล้วเห็นอาการที่มันเปลี่ยนแปลงไป นะท้องเกร็งนะมือไม้เกร็ง หรือว่ากำหมัดแน่น หรือว่าหน้านิ้วคิ้วขมวดเนี่ย มันก็ช่วยได้มากนะ มีบางคนเนี่ยนะไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมการเข้าคอร์สนี่ก็ใช้วิธีการตามลมหายใจ แต่ปรากฏว่ามีคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆข้างๆไออยู่บ่อยๆนะ เดี๋ยวก็ไอเดี๋ยวก็ไอ เขาหงุดหงิดมาก รำคาญมากแล้วตอนหลังก็กลายเป็นความโกรธ ผ่านไปวันสองวันนี้ พอผู้หญิงคนนั้นไอทีไรนี่เขาก็จะโกรธนะโกรธจนกระทั่งภาวนาไม่ไหว ขอกลับบ้าน นะแต่ว่าอาจารย์เนี่ยแทนที่จะให้กลับบ้านก็ให้ลองมาสังเกตดูว่าตอนโกรธเนี่ยเป็นยังไง เขาก็บอกเริ่มสังเกตนะทีแรกไม่สังเกตหรอก แต่พอโกรธแล้วก็มาสังเกตดูกายเห็นท้องเกร็งนะ ลมหายใจถี่สั้น อาจารย์ก็บอกให้เนี่ยให้ดูตรงนั้นแหละ ให้ดูความเป็นไปของกาย โกรธทีไรก็มาดูร่างกายของเราว่าไอ้ตอนที่โกรธเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นกับร่างกายของเรา เออปรากฏมันก็ช่วยเขาได้นะช่วยเขาได้ทีละน้อยทีละน้อย ก็เลยกลับไปภาวนาใหม่ พอมีเสียงไอขึ้นมาจากผู้หญิงคนนั้นเขาก็มาดูร่างกายว่าไอ้ตอนที่โกรธเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นกับร่างกาย มันก็ช่วยทำให้ความโกรธมันทุเลาลง อันนี้เราการดูกายเนี่ยนะ นอกจากมันจะช่วยทำให้จิตเนี่ยนะเปลี่ยนความสนใจนะจากการกระทำหรือพฤติกรรมของคนที่เราโกรธแล้วเนี่ย นะมันยังช่วยทำให้จิตเนี่ยหลุดออกจากอารมณ์โกรธได้ด้วย เพราะคนเราเวลาโกรธเนี่ยมันไม่ใช่แค่มีความโกรธเกิดขึ้นแล้วมันจบเท่านั้นนะ พอโกรธเข้าจิตมันก็ไปเข้าไปยึดไปยึดความโกรธ ทั้งที่ไม่ชอบนะแต่ว่าก็ไปยึดนะเรียกเข้าไปเป็น แต่ตอนนี้พอเอาใจเนี่ยนะมาอยู่กับความรู้สึกตัว หรือมารับรู้ลมหายใจก็ดีมารับรู้กายแต่ละส่วนแต่ละส่วนอย่างละเอียดก็ดีนี่ จิตมันก็ต้องวางนะวางความโกรธเพราะจิตนี่มันเหมือนกับคนมือเดียวคนแขนเดียว มันจะจับอะไรก็จับได้แค่ทีละอย่าง ถ้าเอาจิตเนี่ยมารับรู้อยู่ที่ความรู้สึกตัวหรือมารับรู้ลมหายใจก็ดีมารับรู้กายที่แปรเปลี่ยนไปมันก็ต้องวางความโกรธ อันนี้เรามารู้กายนะ ถ้าว่าเราฝึกเราเจริญสติเนี่ยด้วยการหมั่นรู้กาย มันก็เป็นต้นทุนที่ดีนะสำหรับการที่ช่วยทำให้จิตเนี่ยละวางความโกรธได้ พอมารู้กายบ่อยๆสติมันไวนะ นี่ต่อไปเนี่ยมันก็มามารู้ใจนะ มันก็มารู้ใจได้ดีขึ้น มารู้ใจคือมาเห็นความโกรธนะ รู้ใจคือมารู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆเป็นการรู้แบบรู้ซื่อๆนะ คือ รู้โดยที่ไม่ไหลตาม ไม่ปล่อยใจไหลตามอารมณ์นั้น แล้วขณะเดียวกันก็ไม่กดข่มมัน ใหม่ๆก็ต้องใช้วิธีกดข่มนะ กดข่มความโกรธหนักห้ามใจไม่ให้เผลอทำอะไรออกไป แต่นั่นมันได้ผลชั่วคราว ถ้าให้ดีนี่ก็ต้องมาดูมันมาเห็นมันมารู้ทันมัน นะ มีคนเคยถามหลวงปู่ดูลย์อตุโลนะว่าทำไงจะตัดความโกรธให้ขาดได้ หลวงปู่ท่านบอกไม่ไม่มีใครตัดให้ขาดได้หรอก มีแต่รู้ทันนะเมื่อรู้ทันนะมันก็ดับไปเอง รู้ทันเนี่ยคือ รู้ทันอารมณ์นั้น ก็คือเห็น เห็นมันเกิดขึ้นในใจ รู้ทันเนี่ยกับรู้ซื่อๆนี่ก็ความหมายเดียวกันนะ คือรู้โดยที่ไม่ไปทำอะไรกับมัน ไม่ต้องไปกดข่มหรือผลักไสมัน มันก็ยากนะสำหรับคนที่ไม่ชอบความโกรธเนี่ย มันอดไม่ได้ที่จะไปกดข่มผลักไสแต่ว่ามันก็ได้ผลชั่วคราว ความโกรธไม่ได้ไปไหนหรอกมันก็ถูกกดเอาไว้ หรือว่าซุกซ่อนอยู่ในใจ พอเก็บกดมากๆเข้ามันก็ระเบิดออกมาหรือพอเราเผลอ มันก็ออกมารังควาน ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายเลยนะ สำหรับคนที่มีความโกรธเป็นอารมณ์หรือโกรธเป็นนิดเนี่ย ใหม่ๆเนี่ยนะหลุดปากด่าไปแล้ว หรือทำอะไรไปเรียบร้อยแล้วถึงค่อยมารู้ตัว หรือว่าทำไปแล้วถึงค่อยมานึกได้ว่าโอ้เราน่าจะพาตัวออกไปให้ไกลจากเหตุการณ์จากบุคคลนะที่เรากำลังโกรธอยู่ หรือด่าไปเรียบร้อยแล้วจึงนึกขึ้นมาได้โอ้เราน่าจะกลับมาอยู่กับลมหายใจนะ ใหม่ๆมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ มันนึกไม่ทันนะ แต่ว่าพอทำบ่อยๆทำบ่อยๆนะมันจะเริ่มนึกได้ไว สติอาจจะยังไม่มาทันทีแต่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยต้องกลับมาอยู่กับลมหายใจตอนนี้ก็ต้องกลับมาดูกายมาอยู่กับความรู้สึกตัว หรือว่าถ้าไม่ไหวจริงๆก็พาตัวออกไปให้ไกลจากเหตุการณ์หรือว่าบุคคลนะที่เรากำลังโกรธอยู่ มันจะเริ่มคิดได้เร็วขึ้นเร็วขึ้น แต่ใหม่ๆนี่ความเสียหายเกิดขึ้นเรียบร้อยไปแล้วนะจึงค่อยนึกได้ว่าควรจะทำอะไร แต่ต่อไปเนี่ย มันจะนึกได้ไวแล้วมันก็จะได้ทำได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น นะ แต่มันต้องใช้เวลา เพราะนั้นต้องอดทนนะ ต้องอดทนนะอย่าใจร้อน แล้วก็อย่าท้อถอยง่ายๆแม้ว่าครั้งนี้ยังทำได้ไม่สำเร็จ ครั้งต่อไปก็ทำใหม่ ยังทำไม่สำเร็จหรือทำได้ไม่ดีพอก็ทำใหม่ทำใหม่ ต่อไปมันจะมีสติได้ไวขึ้นไวขึ้นหรือว่ารู้ตัวว่าควรจะทำอะไรได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นนะ ความโกรธยังไม่หายแต่ว่ารู้ว่าควรจะทำอะไรในเวลานั้นมันจะรู้ได้ไวขึ้นไวขึ้น นั่นอย่าให้ความล้มเหลวนะมันมาทำให้เราท้อแท้จนกระทั่งหมดหวัง และต่อไปพอทำได้ดีขึ้นดีขึ้นเนี่ย อาจจะต้องกลับมาดูใจของตัวอีกระดับหนึ่งนะ ที่โกรธเพราะอะไรนะ โกรธเพราะคาดหวังว่าเขาควรจะทำอย่างโน้นควรจะทำอย่างนี้ โดยเพราะคนที่เรารักเนี่ยเราก็มีความคาดหวังสูง นะพ่อแม่เราก็อยากให้เขานะดูแลสุขภาพดีๆอยากให้เขามาสนใจธรรมะ หรือว่าลูกเราก็อยากให้เขาขยันเรียน หรือว่าคนรักเราก็อยากให้เขานะดูแลใจใส่เรามากกว่านี้ แต่พอเขาไม่ทำหรือไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวัง มันก็เกิดความไม่พอใจ นะ พอเกิดความไม่พอใจเข้ามันก็กลายเป็นความโกรธ นั่นความคาดหวังเนี่ยมันเป็นตัวการสำคัญเลยที่ทำให้เกิดความโกรธเกิดความทุกข์นะ พอไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังก็เกิดความผิดหวังเกิดความผิดหวังก็ก็เลยต้องระบายอารมณ์ใส่นะ ปัญหาจะไม่อยู่ที่การกระทำของเขามากเท่ากับความคาดหวังของเราก็ได้ บางทีคาดหวังอยากให้เขาพูดจากับเราดีๆพูดเพราะๆกับเรา หรือว่าให้เขาใส่ใจเราบ้างหรือใส่ใจเรามากกว่านี้พอเขาไม่สนใจก็โกรธนะ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคู่รักหรือว่าจะเป็นลูกนะ บางทีความคาดหวังของเรานะที่เป็นปัญหา และที่เราคาดหวังอย่างนั้นเพราะเราจะไม่ได้ยอมรับเขาอย่างที่เขาเป็นก็ได้ เขาก็มีนิสัยงั้นมานานแล้วหรือเขาก็เป็นอย่างนั้นมานานแล้วแต่เราไม่ยอมรับเขาอย่างที่เขาเป็น หรือแม้เขาจะเป็นคนที่เรารัก เราก็ไม่ได้รักเขาอย่างที่เขาเป็นนะ มันก็เลยทำให้เกิดความทุกข์เกิดความผิดหวังเกิดความโกรธขึ้นมา เวลาเขาไม่เป็นไปดังใจเนี่ย แต่ถ้าเราลองลดความคาดหวังลงนะ ลดความคาดหวังลง ยอมรับเขาอย่างที่เขาเป็นเนี่ย แม้เขายังไม่เปลี่ยนแปลงแต่เราก็จะไม่ทุกข์มาก คนเราเนี่ยนะเวลาใครมาทำให้เราโกรธ ทำให้เราไม่พอใจ แล้วเราพบว่าเออเขาก็เป็นอย่างนั้นเองเนี่ยมันก็หายโกรธได้ง่ายนะ อย่างเราอาจจะโดนใครสักคนมากระแทกหลังขณะที่เรากำลังซื้อของ หรือเรากำลังโทรศัพท์กระแทกหลังจนเราถลาเลย ที่แรกก็โกรธนะ แต่พอหันกลับไปกะว่าจะด่าสักหน่อยปรากฏว่าเขาเป็นคนตาบอดนะ เราก็หายโกรธทันทีเลยเพราะรู้ว่าเออคนตาบอดเขาไม่เห็นทางเขาไม่เห็นเรา ไม่ถือสา งั้นการยอมรับเขาอย่างที่เขาเป็นหรือว่ารู้ว่าเขาเป็นใครเป็นอย่างไรเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราคลายความคาดหวัง แล้วก็ไม่ถือนะ พอไม่ถือมันก็ไม่ทุกข์นะ แต่ถ้าถือเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น นะ งั้นการลดความคาดหวังในใจเราเนี่ยนะมันก็ช่วยเราลดความโกรธได้ แต่ก็ต้องเห็นก่อนนะว่าเรามีความคาดหวังและมีความยึดติดในความคาดหวังนั้น ถ้าไม่เห็นนะมันก็ยังเผลอโกรธอยู่เรื่อยไป แล้วทีนี้มันไม่ได้แค่โกรธเขานะบางทีโกรธตัวเองด้วยนะ โดยเพราะพอระบายอารมณ์ใส่เขาแล้ว เราก็มาเสียใจผิดทีหลังแล้วเราก็โกรธตัวเองด้วย งั้นเวลาพูดว่าทำไงจะหายโกรธเนี่ยมันไม่ใช่แค่โกรธคนอื่นอย่างเดียวนะ โกรธตัวเองด้วย งั้นการให้อภัยตัวเองก็สำคัญ เช่นเดียวกับการให้อภัยคนที่เขาทำอะไรไม่ถูกใจเรา งั้นถ้าไม่รู้จักให้อภัยเนี่ย โดยเฉพาะการให้อภัยตัวเองนะ มันก็จะโกรธตัวเองพอโกรธตัวเองแล้วเนี่ยมันก็ ไอ้ความคิดที่จะปรับปรุงแก้ไขตัวเอง มันก็ไม่มี นี่นอกจากให้อภัยแล้วเนี่ยนะ บางทีการที่เรารู้จัก วิธีการกำราบตัวเองนี่มันก็ช่วยได้เหมือนกันนะ หลวงปู่บุตรดานี่เวลาท่านโกรธใคร สิ่งที่ท่านทำคือท่านก็จะกลับมา กราบพระ ไม่ได้กราบแค่สามครั้งนะ กราบเป็นร้อยครั้งเลย มันทำให้จำได้มันทำให้เข็ดหลาบ นะ เวลาจะโกรธครั้งต่อไปนึกถึงกราบร้อยครั้งนี้มันก็ได้สติขึ้นมานะ ถ้าคนเราถ้าไม่มีวิธีการกำราบตัวเองแบบนี้เนี่ยนะมันก็ไอ้กิเลสหรือตัวโทสะมันก็ยังครองจิตครองใจเราเรื่อยไปหรือว่ามันมันย่ามใจมันได้ใจ นะแต่พอลงโทษตัวเองด้วยการกราบเป็นร้อยครั้งเนี่ยนะ มันจำได้นะ สติเกิดมาได้เร็ว นะ เพราะนั้นเนี่ยมันเรื่องความโกรธเนี่ยมันต้องอาศัยอุบายหลายอย่างต้องทำหลายวิธี แล้วก็ต้องทำสม่ำเสมอทำเรื่อยๆ เพราะยิ่งทำเรื่อยๆมาเท่าไหร่สติมันก็จะมาไวขึ้นเร็วขึ้น และพอมีสตินี่ไอ้ความโกรธมันก็จะค่อยๆล่าถอยไปเพราะว่ามันเป็นปฏิปักษ์กัน เวลามีความโกรธก็ดี ความเศร้าก็ดี อารมณ์อกุศลอะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันไม่สำคัญเท่ากับว่า เราจะเกี่ยวข้องกับมันอย่างไร นะเราจะปฏิบัติต่อมันอย่างไร ถ้าว่าเราพยายามกดข่มความโกรธ ไม่ให้เกิดขึ้นเลย หรือว่าไปในที่ที่มันสงบราบเรียบจนกระทั่งไม่มีความโกรธเลย แต่เรากลับไม่รู้ทันไม่รู้วิธีที่จะรับมือกับความโกรธ อันนี้ไม่ดี แต่ถ้าเราอยู่ในที่ใดก็ตามแม้จะมีสิ่งกระทบมาก มีความหงุดหงิดเกิดขึ้น มีความไม่พอใจเกิดขึ้น แต่แทนที่เราจะปล่อยให้มันครอบงำจิตใจหรือทำตามหน้าของมัน เรากลับมีสติเห็นมัน หรือว่า อาจจะพลาดท่าเสียทีในบางครั้งเผลอทำตามหน้าของมัน แต่ว่า เผลอไปสักพักอ้าวก็กลับมารู้ตัวเห็นมัน แม้จะโกรธไปแล้วพักใหญ่ แต่ว่าก็มารู้ทันมาเห็นมันทีหลัง อันนี้ก็ยังดี มันการทำให้ มีสติรู้ทันได้มากขึ้นและถ้าทำบ่อยๆทำบ่อยๆมันก็จะรู้ทันได้ไวขึ้น และที่จริงแล้วเนี่ย สติเท่านั้นแหละเป็นตัวสำคัญที่จะเอาอยู่ นะเวลามีความโกรธก็ดีความเศร้าก็ดี อารมณ์อกุศลอะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ย สติเท่านั้นแหละเป็นตัวสำคัญที่จะเอาอยู่ อย่างอื่นเนี่ยบางทีเอาไม่อยู่นะ เช่นการพยายามใช้เหตุใช้ผลกับอารมณ์พวกนี้เนี่ย บางครั้งก็เอาไม่อยู่นะ เช่นบอกว่าโกรธไม่ดีนะโกรธไม่ดีนะแต่มันก็ยังโกรธอยู่ เศร้าไม่ดีนะ ให้ความสูญเสียเป็นเรื่องธรรมดานะ พยายามใช้เหตุใช้ผลกับใจของตัวเองแต่มันก็ยังเศร้าก็ยังเสียใจ ใช้เหตุใช้ผลกับมันหรือแม้กระทั่งจะเอาถูกเอาผิดกับมัน บางทีก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แต่ว่าการปฏิบัติสติปัฏฐาน พอมีสติเนี่ยเห็นมันรู้ทันมันนี่ เอาอยู่เลยนะ สตินี่มันไม่ใช่เรื่องการใช้เหตุใช้ผลไม่ใช่เป็นเรื่องการใช้ความคิด แต่มันเป็นเรื่องการที่เห็นมัน พอเห็นเนี่ยความรู้สึกตัวเกิดขึ้น พอความรู้สึกตัวเกิดขึ้นความหลงที่เป็นเชื้อของความเศร้าความโกรธมันก็หายไป ใช้เหตุใช้ผลกับอารมณ์พวกนี้มันก็ดีอยู่แต่มันไม่ค่อยมีพลังในการที่จะรับมือกับอารมณ์เหล่านี้ได้ แต่พอปฏิบัติสติปัฏฐาน พอมีสติเห็นมันเนี่ย มันก็ล่าถอยไป ไม่ต้องใช้ความคิดใดๆแค่เห็นเฉยๆไม่ต้องตัดสินว่าถูกหรือผิด เพียงแค่เห็นมันเท่านั้นแหละมันก็ละลายหายไปเพราะว่าความรู้สึกตัวเกิดขึ้นมา และนี่คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้ได้นะจากการที่เราได้เจอความโศกความเศร้าความโกรธอยู่บ่อยๆอยู่เนืองๆไม่ว่าในระหว่างการปฏิบัติ หรือในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าเจอมันในระหว่างการปฏิบัติมันก็จะทำให้เราตั้งหลักได้ดีกว่า แต่ถ้าเราเจอมันในชีวิตประจำวันก็จะเผลอทำตามหน้าของมัน ก็พลาดท่าเสียทีและเป็นการสะสมอนุสัยให้มากขึ้นทำให้กลายเป็นคนโกรธง่าย แต่ถ้าเกิดเราเห็นมันบ่อยๆเห็นมันบ่อยๆในระหว่างปฏิบัติเนี่ย มันก็ช่วยทำให้เรามีสติไวขึ้น และทำให้มันเข้ามาครอบงำบงการจิตใจเราได้น้อยลง พอเรารู้ทันมัน มันก็จะค่อยล่าถอยไป และความสงบก็จะเกิดขึ้น เรียกว่าสงบเพราะรู้ทันนะ ดีกว่าสงบเพราะไม่รู้ทันหรือสงบเพราะกดข่ม เวลามีความโกรธก็ดีความเศร้าก็ดี อารมณ์อกุศลอะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ย สติเท่านั้นแหละเป็นตัวสำคัญที่จะเอาอยู่ แต่นอกจากสติแล้วการให้อภัยการมีเมตตานี่ก็สำคัญนะ แผ่เมตตากับคนที่เราโกรธแผ่เมตตากับคนที่เรามีเรื่องกระทบแผ่เมตตากับคนที่เขาทำและไม่ถูกใจเรา แล้วก็แผ่เมตตาตัวเองด้วย มันก็จะช่วยทำให้ความโกรธทุเลาลง